ยืนยิ้มแห้ง
อ่ะโอเคสวัสดีแนะนำตัวเลย
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมผมบุ๋นนพณัฐครับ
ครับผมผมเปรมวรุษครับ
ครับผมฟลุ้คณทัศน์ครับ
OhmThitiwat ครับ
แซมมี่ซาแมนธาค่ะ
บอสตันสุภเดชครับผม
ครับ
อ่ะจากด้ายแดงสู่เชือกป่านมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
เอ่อ
จริงๆก็เป็นเนื้อเรื่องเดียวกันครับผมเพราะว่าเป็นไทม์ไลน์เดียวกัน
ใช่
แต่ว่าเรื่องเชือกป่านเนี่ยจะมองในมุมมองของตัวละครวินทีมมากกว่าครับผมเพราะว่าในด้ายแดงส่วนใหญ่ตัวละครวินทีมที่ผมมาจะเป็นแบบว่าแบบแวบๆมาแล้วก็ไปอะไรคนดูหลายคนอาจจะงง
ใช่ อ่าความสัมพันธ์มันจะก้าวกระโดดไปนิดนึงใช่ครับผมอันนี้ก็ในเชือกป่านจะเล่าแบบเบื้องหลังของวินกับทีมมากขึ้นปมหรือแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนไปดูด้ายแดงก่อนถ้าใครยังไม่ได้ดู
ใช่
อ่ะ
ครับ ก็อย่างที่พี่บุ๋นกับเปรมบอกครับ คือเนื้อเรื่องในเชือกป่านเนี่ยคือมันก็จะแบบเล่าในไทม์ไลน์เดียวกันกับด้ายแดง
อ่า
แต่ในในเรื่องของเชือกป่านเนี่ยเราก็จะเห็นความสัมพันธ์ของตัวละครวินกับทีมมากขึ้นว่าเขาเป็นมายังไงถึงมาแบบ
อ่าใช่ ใช่
อันนี้กันได้มาลงเอยกันได้หรือว่ายังไงมาคุยกันได้มารู้จักกันได้อะไรอย่างนี้
ยังไง การขยายความเพิ่มเติม
อ่าใช่
รวมถึง เอ่อพี่แซมมี่แล้วก็บอสตัน
ใช่
ถูกต้องนี่
เพราะว่าคู่นี้เนี่ยในในในด้ายแดงเราก็จะเห็นว่าเขาแบบเอ๊ะกุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างงี้
เออมีกุ๊กกิ๊กกันแต่นี่ก็จะขยายเพิ่มมากขึ้นว่าเขากุ๊กกิ๊กกันมายังไงอะไรอย่างนี้
ครับ
เรียกได้ว่าน่าติดตามว่าสองคู่นี้แบบว่า
ใช่ นี่น่าติดตามเหมือนกัน
นี่หลายคนน่าจะคิดถึง
ใช่ ก็จะเห็นในซีนบางซีนที่อาจจะไม่ได้โผล่ในด้ายแดงจะจะมาเห็นในเชือกป่านด้วย
ใช่
บางซีนก็ถ่ายจากของด้ายแดงแต่ว่าขยายแบบว่ามาถ่ายใหม่ก็มี
อ่าใช่ใช่
อ่ะแล้วสองปีที่ผ่านมามีการไปเวิร์กช็อปอะไรเพิ่มเติมไหมคะก่อนที่จะมาถ่าย
อ่าก็มีตอนช่วงแรก ๆ ครับผมแบบปีปีแรกก่อนที่จะโควิดรอบแรกจะมาก็มีเวิร์กช็อปกันไปแล้วเนาะมีแบบอ่าเริ่มเวิร์กช็อปกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้เริ่มฟิตเนสเริ่มแบบเรียนว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่พอโควิดมาก็คือหายทุกอย่างเลย ใช่ แล้วเราก็เตรียมตัวอีกรอบหนึ่งตอนโควิดรอบสอง
แล้วก็โดนอีก
เสร็จแล้วก็โดนอีกเพราะแบบเราออกกองไม่ได้นะมันเป็นมาตรการของเขาใช่ก็เลยแบบมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเนี้ยเพิ่งมาถึงตอนนี้ครับผมก็น่าจะได้ถ่ายกันแบบจริงจังแล้วก็วันนี้ที่มาสัมภาษณ์ก็คือคิวที่ สิบ แล้ว
ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วคิวที่สิบวันนี้เป็นเป็นฉากไหนของ
อ่าคิวคิวที่สิบของวันนี้จะเป็นซีนใหญ่เนาะเป็นซีนว่ายน้ำใช่ถ้าถ้าใครนึกว่าไม่ออกลองมาดูในด้ายแดง
ว่ายน้ำ
ใช่
ใช่เพราะในด้ายแดงก็คือเป็นซีนใหญ่เหมือนกันตอนนั้น
ถ้าใครเคยดูด้ายแดงก็จะคุ้นกับบรรยากาศข้างหลัง
จริงข้างหลังเนี่ย
มาก
ใช่แบบนี่ดูคนนู้นสิมะนาวใช่ไหม
เอออุ๊ย
ตอนนี้ก็ต้องทำแบบนั้น
อ่าใช่วันนี้ก็จะต้องเหมือนกับกลับไปเล่นเหมือนในด้ายแดงให้เหมือนเดิมใช่ครับผมรวมถึงการ
ครับ
continue พวกทรงผมหน้าตาอะไรอย่างงี้ด้วย การแต่งตัว
หน้าตาก็จะแอบยากนิดนึง
จริง
เพราะว่าแก่ขึ้น
มันมันคอนยากอยู่ติงกงติงกาจะเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้
อ่ะให้เล่าความรู้สึกที่แบบกลับมาเจอเพื่อน
อืมอ่ะ
<laughs> โอเค
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
ความรู้สึกที่กลับมาเจอเพื่อนๆใช่ไหมครับก็เอาจริงเราก็รู้สึกดีใจเพราะว่าเชือกป่านมันก็จะถ่ายทำมาหลายรอบแล้วนะมันก็ล้มเลิกไปหลายรอบแล้วคราวเนี้ย พอมันถึงเวลาได้ถ่ายทำจริงๆแล้วได้มาเจอพี่แซมมี่พี่บอสตันพี่ฟลุ๊คพี่โอมอย่างเงี้ยเราก็ดีใจครับผมเหมือนกับว่าพอเราได้มา
ก็เอาไม่ใช่ตกใจ
สาม
ไม่ไม่ใช่
พอพอเราได้มาเจอทุกคนอยู่ในอยู่ในฟอร์มของ เรื่องนี้แล้วก็แบบได้เจอบรรยากาศเก่าๆทำให้เราแบบเอ้ยหวนคิดถึงแบบว่าเอ้ยบรรยากาศเดิมๆที่แบบ ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรที่เคยผ่านมาแล้วได้กลับมาเจออีกครั้งก็ดีใจครับ
ครับ อ่ะฟุกฟุกฟุก
ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับ เพราะว่ามัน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 คิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่เราเคย ถ่ายทำมาด้วยกันอะเนาะช่วงนั้นคือเราก็แบบเหนื่อยมาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็พอมันผ่านมาสามปีเราก็ตื่นเต้นแล้วก็รอคอยวันที่จะได้มาถ่ายทำด้วยกัน
อ่าใช่
อย่างเมื่อวานนะฟุกก็เพิ่งได้เข้าครั้งแรกก็ได้เข้ากับ the gang เพื่อนๆอย่างเงี้ย ก็จะมีความแบบ โดนพี่นิวแบบว่าต้องเคาะสนิมนิดนึงอ่ะเออเพราะว่าเราก็บางทีก็อาจจะแบบลืม
อ่า
character ไปบ้างหรืออะไรอาจจะขาดขาดเกินเกินๆกันไปบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็สนุกสนานดีครับ
อ่า ครับ
ครับ
อ่าแล้วของโอม
ครับดีใจดีใจมากๆคือเป็นบรรยากาศที่การ reunion
อ่า
ครั้งหนึ่งที่แบบว่าเหมือนเป็นบรรยากาศเดิมๆที่เราไปในที่ที่แบบเหมือนเดิมอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยที่เนี้ยเราอย่างที่ครูบอกว่าเราเหนื่อยกันมาเราแบบอะไรกันมา
อ่าใช่ใช่ อืม
วันนี้มันสามปีแล้วอะครับพี่
ใช่
มันทำให้แบบขอบคุณเชือกป่านที่แบบพาพวกเรากลับมาเจอกันอีกครั้ง
กลับมาเจอ
อืม
ครับผมแล้วก็รับรองว่าเด็ดแน่นอนเชือกป่าน
เอ้ย อะไรเด็ด
ดูแล้วเด็ดแน่นอน
สนุกสนุก
สนุกสนุก
ใช่
แน่นอนครับผมอ่ะ
ครับ
ใช่
อยากมีอะไรพูดหน่อยไหม
อ่ะบอสตันมั่งอ่ะ เงียบเชียว
ก็
นั่นแหละครับ ทุกคนก็พูดมาหมดแล้ว
เอ้ยไม่หมดยังไม่หมด
ผมก็จะ
ยัง
มี
เสริม
ยังมีอีกลองลองคิดดูคิด
<laughs> มีอีกเยอะ
โอเค
คำถามอะไรอีกไหม
ผม ผมก็เสริมตรงที่ว่า
อืม
ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคน แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาเล่นร่วมกับมะนาว
อุ้ย
ก็นั่นแหละครับ ขอให้ทุกคนรอติดตามชมนะครับ รับรองว่า มันจะ หวานเจี๊ยบ
ครับ ครับมันจะหวานเจี๊ยบแน่นอนนะฮะครับ
อ่ะถามหน่อยในการกลับมาเป็นดีนพามในเชือกป่านมันแบบแตกต่างจากตอนเป็นด้ายแดง
ครับ คือถามว่ามันแตกต่างไหมเรารู้สึกว่า character มันคล้ายกันแต่ว่าอย่างที่เราบอกว่ามันเส้นเรื่องมันจะมีความขยายและมันเล่าในมุมมองที่เอาเราเราอาจจะไม่ได้เห็นแบบในด้ายแดงว่าแบบเอ๊ะช่วงเวลานั้นเนี่ยตัวละครมันไปไหนมาอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นตัวละครดีนพามในเชือกป่าน กับ the gang เพื่อนๆด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ครับผมแล้วยังมีตัวละครที่ที่เรียกว่าเหมือนเป็นตัวละครลับขึ้นมาอีก
อ่า
ครับผมทำให้
ใช่ใช่
ใช่
เหมือนแบบ แก๊งทุกแก๊งแก๊งว่ายน้ำหรือแก๊งไฟเขียวไฟแดงเนี่ยมีการแบบ
อ่า
ไฟเขียวไปได้ครับ
ว่า เติมสีสันเข้าไปใช่
อ่าใช่ให้มันเติมเต็มให้มากขึ้นครับ
ใช่ไหมฮะ ทำให้แบบสนุกสนานเรียกได้ว่าสามช่า
ใช่
สามชา
<laughs> แน่นอน
ยัง ใช่
อ่ะแล้วยัง เรากดดันไหมเพราะว่าคือด้ายแดงอ่ะทำมาดีมากเอาจริงๆคือแบบผ่านมาสองสามปีแล้วคนก็ยังแบบพูดถึงด้ายแดงอยู่แล้วพอมาเป็นเชือกป่านเรากดดัน
โอ้ยกดดันครับกดดันกดดันมาก
โอ้
เขาทำไว้ดีมาก <laughs> ทำไม่ดีมากแล้วพอแบบเราเราขึ้นมาแบบเป็นอ่าเขาเรียกว่าน่าน่าเป็นคนดำเนินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความกดดันนิดนึงและอีกหนึ่งอย่างคือมันต้องย้อนเขาเรียกว่าต้องเล่นให้
ใช่เราก็ทำมาด้วยกัน
continue กับตอนด้ายแดงเนาะซึ่งมันก็ยากพอสมควรเพราะสามปีแล้วอะอะไรอย่างมันก็เปลี่ยนไปด้วยแต่ก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุด
อืม
ใช่ครับผมทางอาพวก character นิสัยอะไรอย่างเงี้ยเริ่มถึงแบบอ่าพวกร่างกายฟิตเนสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่ะใน part เชือกป่านนะตัวละครทีมจะมีซีนแบบดราม่าเยอะมากเรามีการไปเรียนอะไรเพิ่มเติมไหม
พี่เอามาจากไหนว่าดราม่าเยอะมาก
นะ
มีคนบอกมา
No
อืม
ซีรีส์ใสๆครับ
เอ้ย
จริง ดราม่าไม่มีน้อย
ไม่มี
มีพิรุธอ่ะ จริงเปล่า
มันคงไม่เหมือนด้ายแดงเราเปิดมายิงตัวตายนะฮะ
เอา
ตบตบตี
อันนั้น dark เกินนะ
อันนั้นดังอันนั้นโห
เอ้ยผมว่ามันก็ไม่ได้ดราม่ามากนะเรื่องนี้มันก็แค่เป็นปมเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าเอ้ย
อืม
นักเขียนหรือเห็นจุดนี้มาเอามาเล่นได้อะไรเงี้ยผมว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเป็นซีรีส์ดราม่าครับผม
ใช่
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 อ่ะแล้วแก๊งไฟจราจรนะคะจะมีบทบาทอะไรแบบเพิ่มขึ้นมาอีกไหม
พี่แซม
รู้แค่ว่าตอนแรกที่ถ่ายนะคะ เรายังเหมือนแบบงงๆกันจริงๆเนาะแบบเฮ้ยต้องยังไง character นะตอนนั้นไม่พอแถมพวกเราอ่ะนานๆจะได้มารวมตัวกันอีกอ่ะ
ใช่
ก็ถือว่าเอาเอาอิงจากเมื่อวานนะคะเพราะว่าเพิ่งได้ถ่ายไปแค่ด้วยกันวันเดียว
วันเดียวเนาะ ทำวันแรก
สนุกมาก <laughs> ก็
ขำค้าง
<laughs> เออไม่รู้จะต้องบอกยังไง เพราะว่ามันก็เนื้อเรื่องมันก็จะประมาณเดิมแต่มันจะมีความเหมือนแบบเออ
ครับ
แทรกบางอันที่มันมากขึ้นแค่นั้นแหละค่ะแต่ว่าความสนุกก็
อืม
มีให้เต็มที่เหมือนเดิมค่ะ
อ่า
นะฮะ
โจ๊กเหมือนเดิม
ค่ะ
อ่ะแล้ว part ของพี่พฤกษ์และน้องมะนาวล่ะจะมีเยอะขึ้นไหมในเชือกป่าน
โอ้โห
ให้เขาพูดบ้างอ่ะพูดดู
เยอะครับเยอะครับก็
เอ๊ะ
เป็นเป็นซีนที่เล่าอ่าย้อนหลังว่าพี่พึกกับมะนาวเขาจีบกันยังไงกุ๊กกิ๊กกันยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม
นั่นแหละครับติดตามชมนะครับหวานเจี๊ยบ
เอ้ยหวานเจี๊ยบเราก็มองกากัน
<laughs>
โอ้ยโอ้ย เจียบประสัน
หวานเจี๊ยบ
อ่ะวันที่หกจะมีงาน อี พี แรก
ครับ
อ้อนๆหน่อยจะขายบัตรวันที่แปดแล้ว
อ่าอ่ะเปรมออน
อ่า
ไป
โอเค เอ่อก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมที่เคยติดตามด้ายแดงมาก่อนก็ตอนนี้มีเชือกป่านที่จะ on air ตอนวันที่หก พฤศจิกายนครับผมก็ถ้าใครอยากเห็นในมุมมองวินทีมากขึ้นแล้วก็ได้มาเจอทีมพามได้มาเจอทุกคน่ใน
พฤศจิกายน ใช
The Gang ด้ายแดงอีกครั้งก็ เรียนเชิญนะครับผมดู อี พี แรกเชือกป่านครับ
ครับ
เรียนเชิญ
ขายบัตรที่ไหนช่องทางการ
อืม
ว้ายน่าจะยังไม่ได้ลงหรือเปล่าหรือลงแล้ว
ยากไปไหมรู้ยัง ลงยังวะ
อ่าไปติดตามชมได้ทางอ่าสตูดิโอวาบิซาบินะครับผมใช่ที่ Account สตูดิโอวาบิซาบิทั้ง Twitter ไอ จี รวมถึง Facebook ด้วยครับผมเข้าไปดูได้เลยฮะ
ครับ
ขายจองคุณเอง
อ่ะ
อ่าห้าสี่สามสองหนึ่งก็บัตรอ่า fan meet ไม่ใช่ fan meet บัตร on อี พี แรกใช่ดู อี พี แรกครับผมของวันที่ หก พฤศจิกายนของเชือกป่านนะครับผมก็จะขายบัตรที่ All Ticket ครับ
ครับ
ใช่ก็ฝากแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผม
ครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
นี่ครับ
ยังไม่จบเลย
เอา
อันนี้อันนี้ฝากก่อนอันนี้ฝากฝาก
ใช่ใช่ฝากฝาก
อ่ะแง้มแง้มหน่อยจะมีแบบมีการแสดงมีอะไรอย่างนี้ไหม
อ่า
อ๋อวันที่หกไม่มีครับผม
อ้าว
มีเหรอ
ตัดจบแล้วมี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 
มีนิดหน่อย
ก็ก็จะแบบเหมือนเหมือนเหมือนในด้ายแดงไง ก็จะมีพวกแบบร้องเพลงบ้าง
ช็อต feel
เขาให้แง้มปิดเลย
เงี้ยอ๋อไม่มี
เป็นมุกเป็นมุก
มีเหรอ
มีมี
เอาก็มัน
ใจ
มันก็ตอนนั้นอันนี้โอเคสามสองหนึ่งมีครับผมมีแน่นอนครับ
มีมี
ก็ฝากทุกคนดูนะครับพวกเราก็จะไปเตรียมตัวโชว์ครับ
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะถามคุณแฟนหน่อย fan meet ที่เวียดนามแบบ
อ่า
ภายในสิบนาทีเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
คือตอนตอนแรกเราเราเรารู้ว่าเรามีแฟนคลับของทางเวียดนามเนาะแต่เราไม่ไม่ได้คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ใช่ครับผมคือเราเพิ่งเข้าไปเห็นในเฟซเพจ Facebook ของเขามันอุ้ยคน follow เขาเท่าไหร่อะเก้าหมื่นกว่าในเพจอะไรเงี้ยเราเราก็งงเหมือนกันว่าแบบเออมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้เลยเหรอใช่ครับผมแล้วเหมือนวันนั้นที่ปล่อยตัวเชือกป่านออกไปวัน on air อะไรเงี้ยใช่ก็แบบติดเทรนด์เวียดนามอันดับที่สี่ด้วยก็ขอบคุณแบบแฟนคลับชาวเวียดนามมากเลยจริงๆ
ครับผม
ก็
จริงๆ อยากอยากอยากไปถ้าสมมติว่ามีโอกาสก็อยากไปกับ the gang
ใช่
ด้ายแดงแล้วก็เชือกป่านอีกรอบหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยมี
ทุกคน
fan meet ด้วยกันเนาะ
ใช่ครับผม
แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิด เราก็เลยไม่สามารถไปได้ก็หวังว่า
รอรออยู่ครับผมหวังว่าจะได้ไปแน่นอน น่าจะได้ไปแหละได้ไปได้ไป
สวดมนต์นะครับ
ใช่ครับผมก็หวังว่าจะได้เจอแก๊งพวกเราทุกครบทุกคนนะครับผมใช่ฮะ
อ่ะโอเคให้ฝากซีรีส์เลยค่ะ
ได้ครับผม
on เมื่อไหร่ยังไงช่องทางดูย้อนหลังที่ไหน
ครับ
on สดที่ไหน
ครับ
จำได้ไหม
ก็โอเค
on ช่องวัน
วันไอซีอี
ใช่ดูย้อนหลัง uncut ได้ที่ไอซีอีเวลากี่โมงยังไม่รู้ปะ
ห้าทุ่มสิบห้าช่องวันเที่ยงคืนสิบห้าไอซีอี
ห้าทุ่มสิบห้าช่องวันเที่ยงคืนสิบห้าไอซีอี
ไปสามสองหนึ่ง
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องเชือกป่านด้วยนะครับผมจะ on air วันที่ หก พฤศจิกายนนี้นะครับผมก็ on air ทางช่องวันตอนห้าทุ่มสิบห้าแล้วก็ทางไอซีอีตอนเที่ยงคืนสิบห้า
นาที
ใช่ครับผมสิบห้านาที
ใช่
ใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
เกิดไหมคะ